นี่เจ้าคลิปนี้จะพามากินผัดไทยเส้นจันทร์เนาะผัดไทยเส้นจันทร์นะเจ้า ผัดไทยเส้นจันทร์ มา มากินด้วยกันเจ้ามากินด้วยกัน ลำลำลำ จะใจตะเกียบใจซ่อมใจซ่อมดีกว่าเนาะใจซ่อมน่าจะง่ายกว่าซ่อมน่าจะง่ายกว่านะเจ้าเนาะ โอเค อันนี้ก็ยังไม่ได้ปรุงแต่เจ้ายังไม่ได้ปรุงแต่เนาะ นี่ก็ซื้อมาเจ้าซื้อมา เชิญเพื่อนๆทุกคนมากิน เชิญทุกๆคนมากินผัดไทยเส้นจันทร์ด้วยกันนะเจ้า ลำๆเลยเจ้า การก็จะใส่พริกน้อยเดียวเนาะบ่ชอบใส่พริกเลยบ่ชอบใส่พริกเยอะเจ้า แล้วก็ นี่ บีบมะนาว บีบมะนาวด้วย เนาะ เพิ่มรสชาติ เพิ่มรสชาติความอร่อย โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะมาคลุกเคล้าคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็จะมากินเจ้า ผัดไทยเส้นจันทร์วันนี้ไม่ได้ใส่กุ้งสดเจ้าไม่ได้ใส่กุ้งสด ก็จะมีถั่ว ลิสงเนาะถั่วลิสงคั่วบด น่ากินนะน่ากินมาก จะมาลองชิมเนาะมันรสชาติจะเป็นแบบไหน จะ อร่อยเหมือนหน้าตาไหมนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่มีกุ้งนะคะ วันนี้ไม่มีกุ้งเนาะ วันนี้บ่มีกุ้งนะเจ้า นี่เจ้า กินแล้วนะจะกินแล้วนะ อร่อย ลำลำลำเจ้า บ่ใส่กุ้งกับลำเนาะ อันนี้ก็คือใช้บริการแก๊ปเนาะ อร่อยจนหยุดไม่ได้ จะคำโอ้โอเลย อร่อย ล้ำล้ำ นี่เจ้า ล้ำล้ำเลย มีถั่วงอก ชอบกินถั่วงอกดิบ เป็นมื้อที่เร่งด่วนนะคะ มื้อที่เร่งด่วนเนาะ ก็ กินง่ายๆเนาะ ง่ายๆแต่อร่อย ผัดไทยเส้นจันทร์ เยอะมากๆอะ จานใหญ่ๆแล้ว เอาละเจ้า คลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเน้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเอาอย่างมา นำเสนอ วันนี้ก็นำเสนอนี่เนาะผัดไทยเส้นจันทร์ ก็กินยังบ่อิ่มนะเจ้า กินยังบ่อิ่มแต่เดี๋ยวจะกินต่อเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะเจ้า ขอบคุณทุกๆคนที่มากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะเจ้า บ๊ายบายเจ้า